เป็นที่รกร้างว่างเปล่าแบบนี้นะครับ เขาก็จะถือว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยปล่อยปละละเลยนะไม่ทำประโยชน์เลยนะครับพอเราไม่ทำประโยชน์เนี่ยรกร้างอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่เขาตรวจพบปุ๊บเนี่ยนะเขาก็จะรายงานให้รัฐทราบ นะเขาเพราะเขาต้องรายงานกันทุกปีอยู่แล้วทีนี้ถ้าเขาตรวจพบปุ๊บเนี่ยเขารายงานปุ๊บเนี่ยก็เป็น เรื่องขึ้นมาเลยนะครับเพราะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ประกาศใช้ขึ้นใหม่เมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ยนะซึ่งมีผลเมื่อปีสองห้าหกสามเนี่ยนะครับ ก็ รัฐจะต้องรายงานนะครับเรื่องการทำประโยชน์แล้วการเก็บภาษีทุกปีทุกปีทุกปีนะครับนี้ถ้าไม่ทำประโยชน์ทุกสามปีเนี่ยเขาก็จะปรับเรานะเสียค่าปรับเพิ่มแล้วก็ภาษีการ ที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าจะเสียภาษีค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะ แล้วก็มีเบี้ยปรับทุกสามปีฉะนั้นหลายๆท่านก็อย่าทิ้งที่ดินให้รกร้างว่างเปล่าแบบนี้นะครับเขาตรวจสอบพบแล้วก็เขาอาจจะนะรายงานให้รัฐทราบแล้วเพื่อ เก็บภาษีในขั้นที่สูงสุดนะครับ นะทีนี้พอเก็บภาษีปุ๊บทุกสามปีเขา เขาจะประเมินแล้วปรับเราอีกนะทุกสามปีทีนี้นอกจากนั้นที่โหดร้ายกว่าที่ท่านคิดถึงเนี่ยก็คือ หลังจากครบทั้งหมดสิบปีแล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วท่านก็ยังมี พฤติการเหมือนเดิมก็คือยังรกร้างว่างเปล่าทิ้งไว้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับถ้าท่านทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับเกินสิบปีขึ้นไปเมื่อเจ้าที่เข้ารายงานรัฐเนี่ยรัฐทราบปุ๊บเนี่ยนะ เออเขาก็จะ อาจจะทำรายงานถึงรัฐให้ยึด ที่ดินรกร้างว่างเปล่าของท่านเนี่ย ตกเป็นของรัฐได้คือยึดยึดคืนหลวงอะนะครับ ถ้าฉะนั้นท่านอย่าชะล่าใจนะครับว่าตัวเองมีที่ดินมีโฉนดแล้วไม่จำเป็นต้องทำประโยชน์นะเพราะแต่ไหนแต่ไรมานะเป็นหลายร้อยปีมาแล้วก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับ ตั้งแต่มีการแก้ไขกฎหมายภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เขากำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเขตเทศบาลทั้งหลายเนี่ยอบตทั้งหลายเนี่ยนะ ให้รายงานนะ การทำประโยชน์ ในที่ดินของชาวบ้านนะ เพื่อจะเรียกเก็บภาษีนะแปลงไหนที่ไม่ได้ทำประโยชน์นะแปลงไหนทิ้งรกร้างว่างเปล่าเนี่ยเขาก็ต้องรายงานฉะนั้นรายงานให้รัฐทราบรัฐก็จะรู้เลยนะว่า ทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยนะจะมีหลักฐานชัดเจนเลยนะฮะว่า คุณไม่ได้ทำประโยชน์เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ทำประโยชน์เลย ตั้งแต่สิบปีขึ้นไปเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ย รัฐเขาก็อาจจะยึดที่ดินของคุณคืนให้รัฐได้เพราะเขามีหลักฐานการรายงานการไม่ทำประโยชน์ของคุณทุกปีทุกปีที่เขาแจ้งให้คุณเสียภาษี ในที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าแบบนี้นะครับเพราะว่าตามประมวลกฎหมายดินเนี่ยเขาบัญญัติไว้เลยว่าที่ดินที่ไม่ทำประโยชน์ เกินสิบปีขึ้นไปนะรัฐอาจจะยึดคืนได้นะฉะนั้นไม่ว่าเป็นที่ดินมีโฉนดนสามนะหรือประเภทไหนเนี่ย นะทำประโยชน์ ไม่ ไม่ทำประโยชน์ตั้งแต่สิบปีขึ้นไป รัฐมีสิทธิ์ยึดคืนได้ตามกฎหมายและเดี๋ยวนี้เนี่ยนะกฎหมายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีสองห้าหกสองเนี่ย เขาก็ต้องให้รัฐรายงาน นะเพื่อ ให้ทราบนะว่าท่านทิ้งรกร้างว่างเปล่าได้ท่านสู้ได้ไหมก็ดูแล้วท่านก็สู้ไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าที่เขาก็รายงานทุกปีเห็นไหมฮะว่าเนี่ยท่านเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่านะเราประเมินเก็บภาษีท่านทุกปีในฐานะที่ดินรกร้างว่างเปล่านะเมื่อเขาประเมินทุกปีมันก็มีหลักฐานตลอดสิบปีที่ผ่านมาว่าท่านไม่ได้ทำประโยชน์ มีหนำซ้ำทุกสามปีเขามีปรับท่านด้วยฐานไม่ทำประโยชน์ในที่ดินนะ ฉะนั้นหลักฐานพวกนี้แหละมันจะมัดตัวท่านท่านไม่สามารถที่จะ ต่อสู้ได้ว่าโอ้ยท่านทำประโยชน์นะครับ ฉะนั้นนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปนะเมื่อมีกฎหมายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเขาบังคับใช้แล้ว ท่านอย่าปล่อยที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าแบบนี้ มิฉะนั้นท่านมีสิทธิ์โดนยึดคืน ตามประมวลกฎหมายที่ดินทันทีนะครับเพราะหลักฐานมีชัดเจนอยู่ทุกปีเข้ารายงานทุกปีแล้วเก็บสถิติเก็บหลักฐานไว้ทุกปีนะครับก็ฝากไว้ให้ทำประโยชน์นะฮะอย่างน้อยก็ปลูกต้นไม้ต้นกล้วยนะจะไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกอะไรก็ได้นะก็คือไม้ยืนต้นก็ หนึ่งไร่ยี่สิบต้นนะส่วนไม้ล้มลุกก็ หนึ่งไร่ก็สองร้อยต้นนะแต่ถ้าเป็นส่วนผสมก็ ส่วนผสมเนี่ยนะส่วนผสมลมที่ทางใต้เขาพูดกันเนี่ย ก็คำนวณดูแล้วกันฮะอย่าให้มันขาดให้มันเกินแล้วให้เจ้าที่เขามายืนยันก็ดูตามระเบียบนะฮะเป็นส่วนผสมเขาจะให้ต้นละเท่าไหร่เราก็ต้องดูกันนะครับ การถมดินเฉยๆเนี่ยนะครับโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็ถือเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเหมือนกันนะครับ นะครับหรือว่าปลูกหญ้าไว้เงี้ยนะแล้วก็ตัดหญ้าเงี้ยครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่าได้เหมือนกันฉะนั้น ก็ต้องทำประโยชน์นะครับนะ จะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้แบบนี้เนี่ยนะนะแม้แต่ตัดหญ้าเรียบเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่า นะครับยังไม่ถือว่าเป็นการทำประโยชน์ทำประโยชน์จริงๆคือไม่ใช่แค่ถมดินล้อมรั้วนะต้องปลูกต้นไม้ไปด้วย นะครับถ้าทำเพื่อการเกษตรนะครับ แบบนี้เขาก็มาตรวจกันทุกปีนะตรวจก็พบเขาก็ต้องรายงานว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ก็เก็บภาษีเรานะฮะในอัตราที่รกร้างว่างเปล่านะครับ